มหาวิทยาลัยทักษิณดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้เป็นไปตามกฎกระทรวงมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา กฎกระทรวงมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาระดับอุดมศึกษา และประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยให้ความสำคัญในการผลิตบัณฑิตและเสริมสร้างองค์ความรู้ตลอดจนพัฒนาทักษะที่จำเป็นตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนากำลังคนคุณภาพเพื่อยกระดับการศึกษาให้สอดรับกับนโยบายและการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยทักษิณยังมีการดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรต่างๆให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาที่มีความหลากหลายเพื่อให้นิสิตสามารถศึกษาบูรณาการข้ามศาสตร์ได้ตามความสนใจและความถนัด สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการประกอบอาชีพและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานในอนาคตได้นั่นเองค่ะ จากการปรับปรุงและพัฒนาจึงก่อให้เกิดเป็นหลักสูตรประเภทวิชาการโดยมีรูปแบบหลักสูตรที่เป็นโครงสร้างวิชาเอกและวิชาโท ซึ่งวิชาโทในแต่ละหลักสูตรมีความสำคัญและมีจุดเน้นดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความหลากหลายทางการศึกษาจะช่วยให้นิสิตได้เรียนรู้ข้ามศาสตร์ในสาขาวิชาต่างๆโดยไม่จำกัดเพียงสาขาหลักที่เรียน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้นิสิตได้รับความรู้การเสริมทักษะ และสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างหลากหลาย 2. การส่งเสริมและพัฒนาทักษะหลัก วิชาโทช่วยให้นิสิตได้พัฒนาทักษะหลักตามนโยบายของมหาวิทยาลัยได้แก่ทักษะด้านภาษาและการสื่อสาร ทักษะด้านการสร้างนวัตกรรมสังคม และทักษะด้านการเป็นผู้ประกอบการ 3. เพิ่มโอกาสในการทำงาน การมีความรู้บูรณาการข้ามศาสตร์ในหลายสาขาวิชาซึ่งเป็นความต้องการของนายจ้างและสถานประกอบการในปัจจุบัน โดยนิสิตที่มีความรู้ในวิชาโทจะมีโอกาสในการทำงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น 4. การเตรียมตัวสำหรับการศึกษาต่อ นิสิตที่สนใจศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สามารถใช้วิชาโท เป็นฐานความรู้ เพื่อต่อยอดความรู้ในสาขาวิชาที่ต้องการเรียนต่อในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ 5. การพัฒนาความสนใจส่วนตัว นิสิตสามารถเลือกวิชาโทได้ตามความสนใจและความถนัดของแต่ละบุคคล ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้สามารถตอบสนองตามความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม 6. ความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้แบบบูรณาการข้ามศาสตร์ ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้นิสิตมีความสามารถต่อการปรับตัวและแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าวิชาโทนั้นมีความสำคัญในการช่วยให้นิสิตได้รับการพัฒนาด้านความรู้และทักษะในหลายมิติ ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งในด้านการทำงานและการพัฒนาตนเองในระยะยาว สำหรับวิชาโทของมหาวิทยาลัยทักษิณมีหลักสูตรมาตรฐานที่รองรับตามความต้องการที่หลากหลายของนิสิตทุกคน ดังนั้นถ้าน้องๆนิสิตพร้อมแล้ว เรามาดูกันว่าวิชาโทของมหาวิทยาลัยทักษิณมีความน่าสนใจและมีอะไรกันบ้าง สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ